สวัสดีครับ ครัวหมาไม่แดกยามค่ำคืนกลับมาอีกแล้วครับท่าน วันนี้มาแบบนี้พิสดารจะเดือด นี่เราดูได้อะไร แม่ครัวหมาไม่แดก เขาบอกว่าแม่วันนี้สั่งพิเศษมาจาก ตลาดบางประกอบ อะไรวะ ก๋วยจั๊บน้ำข้นนี่ เลิกงานมาครัวหมาไม่แดกยามค่ำคืนอีกแล้วครับท่าน เลิกงานมาตามเวลาตามนัดนัดมั่งไม่นัดมั่งก็ว่าไปแต่วันนี้ อืม เราก็ไม่มีทำไงอ่ะ กินไม่มีอะไร น้ำยาน้ำยาเร่งรากแล้วฟิลมันไม่มันไม่ออกอ่ะ ถึงแม้พี่จะขี้เมาเอ้ยเมาขี้เอ้ย เพื่อเราพี่จะยอมหยุดพัก เดี๋ยวนี้พี่เลิกเมาสุราแต่ต้องกลับมากลับมาเมา อารมณ์ไม่มาเลยทำไงดีเนี่ย เหล้า ในร้านวันนี้ โถพี่ไม่มีจะขาย มีแต่เบียร์แล้วทำไงเราก็ต้องมีกระสุนสำรองสิ เราไม่มีขายแล้วไม่มีขายแล้วก็ ไปยืมเขามาก่อนเราก็ยืมเขามาเป๊กหนึ่งก่อนนะพรุ่งนี้ไปคืนเขาสองเป๊กเอ้าหนึ่งจูบ มันได้อย่างนี้สดชื่นน่ามาแล้วเอออารมณ์ความรู้สึกฟิล ดูกันนี่แหมไหม อืม เส้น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 ก๋วยจั๊บ อืม โอเคเลยนัวนัว มีไข่หนึ่งซีก มีเครื่องในไส้ตับปอดม้ามอืม ดูดูดู อืม อืม อร่อย นัว กินแบบ มีรสชาติไม่ต้องไปกินริมถนนนะอืม อืมมีเลือด เลือดมาเลย อืม อืม